เดี๋ยวแท้งเอง
สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เกม
หืม
Paladins นะครับ ซึ่งก็บอกว่าเป็นเกมที่คล้ายคลึงกับ Overwatch มากๆเลยครับผม
ตามตูดข้าพเจ้ามา
จะเหมือนกันยังไงนะฮะ เดี๋ยวก็ต้องไปลองเล่นกันดูนะครับ นี่ครับทีมของผมนะฮะ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมากับทีมงานนะครับ ชื่อทีม Rock In นะครับ ก็ฝากไปกด subscribe มันหน่อยนะฮะ ช่วยๆเหลือกัน เออไม่ใช่นะก็เป็นช่องเกี่ยวกับเล่นเกมนะฮะ วันนี้มาร่วมแจมนะฮะ ดูมี skill ไว้อัพด้วยนะ ผมก็ไม่เคยเล่น Overwatch นะครับ ถ้าเกิดว่าใครใจดีมีเงินก็ส่งมาให้ผมเล่นก็ได้นะฮะ แผ่นเกม Overwatch เออไม่ใช่แล้วเลยครับ นี่ครับ skill นะฮะเพิ่งอัพไปเมื่อกี้นี้มีทั้งหมดกี่ skill วะน่ะหนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้า skill นะครับ ปืนนี้มันเท่เหลือเกินนะครับ ปืนลำแสงเลย เราต้องรอเวลานะครับ ที่ผมไปสืบดูประวัติมาคร่าวๆนะครับ ก็คือเกมนี้เนี่ย มันจะให้เราไปยึดฐาน ยึดฐานเขาเหมือนกับว่าเข็นรางรถหรืออะไรสักอย่างเนี่ยก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็ไม่เคยเล่นนะ ก็มาเล่นกันเลยเนี่ย ขี่ม้าซะเท่เลยนะครับ ดู ใครจะไฟเดี๋ยวยิงขี้แตกเลยฮะ
อืม
นี่ยิงไปไอ้สัตว์เออนั่นแหละมึงเอาไงมึงเออตายไหม first blood นะฮะ ไม่รู้ว่าใครได้ครับผมขว้างระเบิดไปแล้วด้วยยิงครับผมนี่ เป็นไงทีมงาน เฮ้ยนั่นสุดยอดว่ะเออชอบชอบครับกราฟิกสวยครับดูครับผมนี่ ยิงครับนี่ถอยหลังขว้างระเบิดเออยิงยิงมันเออว่าจังได้ อะไรนี่ยิงมึงคิดว่ามึงเป็นใครนี่โยนระเบิดครับเออเอาโล่บล็อกไปก่อนเพื่อนเอออย่างนั้นแหละเพื่อนยิงเออนั่นแหละมึงอะไรมึงอะไรไส้แตกแน่มึงมันวิ่งท่าอะไรกันเมื่อกี้นี้วิ่งเหมือนจะกอดใครนะฮะโอ้โหตายเลยห้าขวดดากมึงตายได้ไงวะ
อ๋อจบแล้วเนี่ย
โอ้ดูครับมันมาซุ่มยิงเรานะฮะเราไม่เห็นเนี่ยฮะโอ้โหโดนยิงจนตายครับเดี๋ยวขอ up skill ก่อนเลยนี่ครับ up แม่งมั่วๆก่อนไม่รู้เรื่องอะไร นะครับไปเลยฮะนี่ครับม้าเร็วครับผมเร็วจริงๆนะครับม้าวิ่งเร็วยังกับ
เอือตายเลย
The Flash แป๊บเดียวถึงที่ครับดูครับ นี่ครับเพราะว่ามันไม่ใช่ยึดฐานนี่มันเหมือนกับว่ามันจะแย่งกันยึดรถรางนะพอได้รถรางก็จะเข้าไปฐานเขาอะไรทำนองนี้นะเออ
มั่ว
ยิงไปก่อนเลยเออยิงไปก่อนเพราะบอกไว้โอ้โหเพียบครับกี่เท้าวะเนี่ยสามตัวครับคว้าระเบิดไปแล้วเมื่อกี้นี้
เอาเข้าเข้า
ดูครับเดี๋ยวใช้ท่าไม้ตายก่อนเออเกมนี้มันมีท่าไม้ตายตรงนี้ผมโคตรชอบเลยนี่ครับยิงกับลง missile นะโอ้โหอะไรวะเนี่ยมันเอาโล่อะไรบอกว่าเนี่ยยิงก่อนเข้าไปไม่ตายเลยอ่ะโอ้โหถึกชิบเป่งนี่ครับเพื่อนรถรางเข้าไปอ่านี่ครับถ้าเกิดเรารถเข้าเขาเรียกว่าอะไรวะเอารถรางเข้าฐานได้แล้วเนี่ยเราจะสามารถผ่านภารกิจได้นะครับก็มารอเวลานะครับมันจะเล่นทั้งหมดสี่ตาเออเนี่ยก็
อืม
up skill มั่วๆตาม step ก็ <laughs> ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะ
มันจะใช้
up ไปมั่วๆนะครับ แล้วดูม้าครับวิ่งเร็วจริงๆนะฮะเร็วยังกับ The Flash นะครับคือถ้าเปรียบเทียบไม่ง่ายเนี่ยม้าเนี่ยแข่งมาราธอนนี้ผมว่าวิ่งได้สบายโอ้โหเพียบ
เริ่มเข้าไป
รู้
อืมคว้าระเบิดครับตอนนี้ทีมเขาเนี่ยเอารถรางดันขึ้นมาที่ฐานผมแล้วนะฮะ
นู่นว่ะ
คือเราก็ต้องป้องกันนะครับไม่ให้รถรางเนี่ยเข้ามาในฐานเราได้นะครับเพื่อที่เราจะชนะนะครับเออนะครับพูดแล้วงงนะ ต้องเล่นก่อนนี่โยนระเบิดเออยิงครับยิงเออ เป็นไงตายไหมโอ้โหมีมึงมาจังได้ไอ้ย <laughs> มาไงวะ เฮ้ยยิงไม่โดนสักตัวเลยโดนแต่มันไม่ตายอ่ะคือมันถึกมากอ่ะยิ่งกับคนเหล็กคือแม่งยิงจ่อๆไม่ตายครับมันไม่ใช่เกม เอฟ พี เอส แบบพวก Counter Strike อะไรอย่างงี้นะต้องยิงหลายนัดกว่าจะตายเนี่ยเนี่ยคว้าระเบิดเป็นสิบกับลูกครับแม่งยังไม่ตายดูครับนี่ครับดูครับความถึกของมันเนี่ยไปไหนไปไหนมันหลบอยู่ไหนวะข้างหลังแน่เลยอ้าวแม่งหายหายได้ไงวะ เจอไปเพื่อน
บอกมัน
เอาให้หาย เอาครับนี่ครับมันก็ต้องรอเวลาให้หมดนะครับถ้าเวลามันครบหมดเมื่อไหร่นะฮะทีมเราจะชนะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราทำไม่สำเร็จหรือว่าทีมอีกฝ่ายหนึ่งดันเข้ามาเนี่ยเราแพ้นะฮะเนี่ยพูดแล้วงง <laughs> นี่มันก็จะมีตัวที่เป็นเหมือนตัวแท้งนะฮะเออนะแท้งทรีมนะก็จะมี skill ของเขาเป็น
เราต้องดันกลับ
skill โล่เออ
อีกสามสิบ
สามสิบวินะฮะ
เออ
เออสามสิบเอ็ดแล้ว สามสิบแล้วรอเวลาครับมันมาแล้วก็จะยิงดักสวนอย่างนี้เลยฮะหนึ่งหายตัวได้อีกโคตรเทพเลยฮะ
มาแล้วอีกคนนึงไหม
หายตัวได้หรือมันตายวะ <laughs> มองไกลไม่เห็นด้วยสายตายิ่งไม่ค่อยดีอีกเออนะ มาดิเข้ามาดิมาแล้วครับหนึ่งขว้างระเบิดครับมึงเอาอะไรแช่แข็งตัวเองวะเนี่ยเดี๋ยวลงระเบิดมึงรู้จักเปล่าเจมคุยระเบิดเอ้ยระเบิดคุยเอ้ยระเบิดขวดเออมุกอะไรของกูวะเนี่ย ยิงไปก่อนเออไม่รู้ตายหรือเปล่าขว้างระเบิดไปด้วยอ่ะตายไหมไม่รู้ฮะตอนนี้เวลาบวกกันนี่มันมั่วนะไม่รู้ว่าเราฆ่าเลยหรือเปล่าอ่านี่อย่างเช่นเวลาหมดแล้วนะครับเราก็จะสามารถป้องกันได้ชนะนะเออเป็น step อย่างนี้ดูครับ เปิดมาปั๊บก็รอเวลาครับซื้อของตาม step นะครับ up skill มีเงินอยู่สี่ร้อยนะตอนนี้เหลือไปเก้าสิบสามบาทเออนะรอเวลาครับตอนนี้ ยี่สิบแปดวิระหว่างที่รอเราก็จะพูดถึงเกมนี้กับความคล้ายคลึงของ Overwatch นะครับ
ผมเนี่ยก็ไม่เคยเล่น Overwatch หรอกแต่ว่าดูทรงแล้วเนี่ยเพื่อนบอกว่ามันคล้าย Overwatch มากนะครับทีมงาน Login บอกมาอย่างนั้นนะฮะไอทีม Login นี่คือทีม YouTube นะครับที่ผมจะร่วมแจมด้วยนะครับอีกสิบสี่วินะครับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่คล้ายๆ .A หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเราเห็นบอกมีตัวแท้งมีตัวอินมีตัวนู่นตัวนี่โอ้โหเพียบเลยนะครับห้าวินะครับอีกนิดเดียวครับสี่นะครับผมทำไมมันนานแต่ว่าสามสองเติมปล่อยให้มันเร็วกว่านี้หน่อย
ไปเออนั่นแหละครับมาเร็วยิ่งกว่า
อืม
The Flash ไปแล้วกระโดดเฮ้ยมันกระโดดข้ามได้ไกลขนาดนั้นเลยวะเพิ่งรู้ว่าเนี่ยไปนะฮะเราเหลืออีกแค่ตาเดียวนะครับเราก็จะชนะเขาแล้วนะครับตอนนี้สี่ต่อหนึ่งเนี่ยมาถึงก็ยึดฐานเปิดโล่ก่อนเลยครับนั่นแหละแทงไว้เดี๋ยวยิงให้นั่นแหละมาถึงสามตัวเลยเนี่ยเออเดี๋ยวจัดให้คว้าระเบิดไปแล้วตู้มไม่โดนใครเลย <laughs> ยิงไปอีก เออนะครับต้องหัดยิงบ่อยๆครับเกมนี้ครับนั่นแหละยิงไปโอ้เป็นเพียบเลยทำไมมันไม่ตายวะตายยากตายเย็นจริงๆคนเหล็กวะเนี่ยคว้าระเบิดไปอีกเออเพียบว่าจังได้มาสามคนเหรออ่ะสามทำไมลุมสองเลยโอ้โหเพียบเลยครับมันจะตายไหมเนี่ยเพื่อนนี่โล่มันนานจังวะเฮ้ยทำไมโล่ไม่หมดสักทีวะเฮ้ย โอ้โหเพียบยิงยิงไปอย่างนั้นแหละนี่เอายังไงเฮ้ยโดนโอ้โห อะไรวะ
อืม
โอ้โหอย่างแรงครับดูครับ ดูเขายิงผมนะ เดี๋ยวขอ up skill ก่อนฮะนี่ครับ โอ้โหซุ่มยิงอยู่ข้างบนนะครับนี่ครับไม่รู้มายังไงครับตายเลยผมไม่เป็นไรเกิดใหม่แล้วรีบเข้าไปจบเกมอีกแค่นิดเดียวฮะจะชนะแล้วจริงๆครับไปวิ่งเข้าไป
โดน
วิ่งเข้าไปไม้ยิงเร็วอยู่โอ้โหเร็วมาก ชมเลยครับว่ามัน location มันผมไม่รู้นะมันก๊อป Overwatch มาหรือเปล่าแต่ผมชอบนะเออมันเจ๋งดีอะไป ไม่รู้ต้องลอง Overwatch ด้วยนะ <laughs> ไม่ได้ดูถูกเกมนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเราครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เนี่ยเราชนะแน่นอนนะโอ้โหมาเลยฮะดูครับส่องมาจากไกลส่องมาแต่ไกลส่องทำไมส่องทำไมฮะแน่จริงมึงยืนให้กูยิงดิเดี๋ยวเดี๋ยวยืนให้กูยิง ใครจะอยู่ให้มึงยิงวะนี่ ไอ้เตี้ยตายแล้วไอ้เตี้ยครับเรียบร้อยนะฮะถ้าครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่จบเลยครับ จบไหมจบไหมเรียบร้อย victory นะครับเออชนะแล้วโอ้โหกว่าจะจบเกมได้นะฮะ โอ้โหมันอะสนุกครับสนุกไม่แพ้ Overwatch จริงๆนะอ่ะวันนี้หมดเวลาของ เจ เจ ซี บี แล้วนะครับถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง เจ ซี บี นะครับรวมไปถึงกดติดตามผมด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีจ้า